มอบพร้อมกันวันนี้ ห้า คันครับผมทีมงานแบงค์สามเหลียวโต้ครับ วันนี้มาเจอคันแรกกันหน่อยครับ นี่ Ford Ranger นะ นี่คันแรกนะครับ ไมล์แค่ หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่ครับ Ford Ranger ครับ คันแรกนะ คันที่ สอง ครับผม วันนี้ฤกษ์ยามดีครับ Honda City ตัวใหม่ล่าสุดครับ ไมล์แค่ แปดพัน กิโลครับ นี่นะ รถปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันครับ วันนี้ส่งมอบพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมกันเลยครับหมด ห้า คันครับติดต่อกันเลย มาคันที่ สาม คันหน่อยครับไฮไลท์เลยเลย นี่ครับ Honda Accord คันนี้ครับส่งมอบลูกค้าเลยนะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ วันนี้ส่งมอบจัดไปแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองนะ คันนี้ไมล์นิดเดียวครับ สวยด้วยนะ ดูครับรถพรีเมียมเลยตัวท็อปสุดเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับทีมแบงค์สายโต้บอกว่าไม่ธรรมดาครับแต่ละคันนะ มาคันที่สี่กันหน่อยครับ นี่เลย คันที่สี่ของเรานะครับ คันนี้เลยครับผม อย่างสวยนะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่เลย นี่ของเราเลยครับ โตโยต้ารีโวนะคันนี้นะ นี่ครับสี่ประตูนะเกียร์ออโต้ครับนี่ครับส่งมอบนะ เรียบร้อยลูกค้าคันนี้ป้ายแดงห้างประมาณ เก้าแสนกว่า ขายแค่ถูกทุง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับที่เด็ดนะ วันนี้ส่งมอบมูลห้าคันบาท ห้า คันครับสำหรับทีมแบงค์เซลโต้นะ สนใจครับพี่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะ ลูกค้าแนะนำมาครับรับเลยครับแนะนำหนึ่งหมื่นบาท ส่วนลดไปเลยครับสูงสุด หนึ่งแสนบาทแต่ละคันครับ แล้วบอกเลยว่า save ดีมากเหมือนคันนี้เลย Accord สวยขนาดนี้ครับ ป้ายแดงล้านแปดนะ save ลงประมาณเจ็ดแสนบาทครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับพี่ติดต่อได้เลยครับที่มันแบงค์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ หรืออะไรที่แอดบ้านเขียวแอดสี่สี่สี่ครับผม สวัสดีครับ